สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ พรุ่งนี้ ออกนะฮะวันนี้คือ วันมาฆบูชาก็เลยเลื่อนไปในวันพรุ่งนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันหน่อยแล้วกันนะฮะ ตรงเวลาเป๊ะนะครับ สักครู่นะ สวัสดีไปทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับ สิบเจ็ด กพ ห้า เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ <coughs> สวัสดีคุณโมลี่ครับสวัสดีคุณนุชฮะ อย่าลืมนะครับเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ ครับ <coughs> มาใครเข้ามาแล้วบ้างครับ ฝนโปรยปลายนะครับณตอนนี้ <coughs> ฝนกำลัง โปรยปลายลงมาพอดี อากาศดีฮะสำหรับท่านที่ ไม่ได้ไปไหนก็ก็ไม่น่าจะไม่ได้ไปไหนนะครับเพราะว่า มันเป็นวันหยุดนะฮะของหลายๆท่าน ในวันนี้นะฮะ เอาละผมก็ลืมเดี๋ยวนะครับ เอ่อ ชึบ ได้ไหมเอา นะสักครู่นะครับ ผมผมลืม รหัสนะครับ <laughs> สักครู่ เอ่อ แล้วจะแชร์ยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ เออ เนี่ยเราก็ลืม รหัสของเรานะครับ แล้ว <laughs> มันจะแชร์ยังไงเดี๋ยวนะสักครู่นะฮะ โอ้ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งฮะ ขออภัยนะครับเพราะว่า ลืมนะฮะ ไม่ได้เข้านานแล้วก็ลืมนะครับสำหรับ <laughs> Facebook เออมาแล้วนะฮะ ท่านไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะฮะ <coughs> สักครู่นะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวครับ นี่ <coughs> ธูปวันนี้นะครับเสี่ยงทายเจ้าแม่เป็นคนจับให้นะครับเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
ครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของเขา
นี่วันเกิดน้องหนุน
ใช่ไหม
จ้ะพรุ่งนี้วันเกิดน้องหนุน
จ้าค่ะ เรียกออกอะไรนะครับ <coughs> อ่าบอกคุณผู้ชมไปก่อน
นี่ออก แปดศูนย์หนึ่ง
แปดศูนย์หนึ่ง สามตัวเลยเหรอ สิบ <laughs> สักครู่ฮะ
ตุ๊ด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 อืม
<coughs> ก็
แปดศูนย์
แปดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง อัน
จริงเหรอ โอเคเรียบร้อยนะครับ
อันนี้
ป่าเชิญเรียบร้อย
พูด พูดพูด
<coughs> ฮะ ไปรอไปก่อน งวดที่แล้วถูกสามศูนย์อ่าครับ อ่าตรงนู้นครับพี่เสียงมันจะแทรกเข้ามาครับ <coughs> อ่าสวัสดีคุณท้องฟ้านะครับสวัสดีน้าน้อยครับสวัสดีคุณกุ้งครับ สวัสดี อ่าหลายๆท่านนะครับคุณนุชด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่เข้ามานะฮะเอา ก็ ไม่ต้องพูดอู้ฝนตกทำไมมันอบอ้าวจังเลยเนาะ นี่นะฮะฝนตกไหมครับดูที่ไหนบ้างครับเนี่ยอยู่ที่ไหนกันบ้างรายงานเข้ามาหน่อยครับ อีสานเนี่ยฝนตกนะฮะ กรุงเทพมหานครเป็นไงบ้างภาคใต้ เป็นไงกันบ้างบอกกล่าวกันเข้ามาหน่อยนะฮะ <coughs> ปกติจะเจอกัน อ่า กลางคืนบ้างเนาะ วันนี้วันพระใหญ่ด้วยนะครับวันมาฆบูชาหลายท่านก็คงเดินทางไปทำบุญที่นู่นที่นี่นะครับเมื่อเช้าก็ทำบุญไปเรียบร้อยนะครับตาม ปกติแหละทุกวันพระอยู่แล้วนะครับ ก็ร่วมอนุโมทนาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ร่วมบุญกันมานะครับ สกลตกหนักฮะ กรุงเทพมหานครไม่ตกได้แต่ครึ้มๆนี่นะฮะพายุเข้าอีสานน่าจะประมาณสัก สองสาม วันนะครับ อยู่พัทยาตกตั้งแต่เช้าตกเหมือนกันนะฮะพัทยา กรุงเทพครึ้มๆ <coughs> วันหยุดเนาะวันนี้เนาะหลายท่านก็คงหยุดนะครับปกติ อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับแต่ว่าก็วิเคราะห์ตาม เนื้อผ้านะฮะควรจะเป็นทางไหนอะไรยังไงนะครับ อ่ะก็ เริ่มเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ จริงๆกะจะดูเวลากลางคืนดีไหมแต่ว่า ถ้า ปล่อยไปมันจะง่วงนะครับเพราะว่าอากาศมันน่านอนมากฮะ <laughs> อากาศน่านอนมาก อ่ะเอาเลยดีกว่านะครับ จะได้วิเคราะห์กันด้วย <coughs> บางส่วนซิตี้ง่วงมากนะฮะ พร้อมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สารัชังสเสนังสพันธุงลริทังปริตานุภาวุสทารคะตุติปริตวานามิตังสมิตาปทันตาวิกิติกิตาปริตังปนันตุสเคกาเมจรูเปกิสิกรตเตจันตริเควิมาเนติเประเท จะคาเมตรุวนะคาหานิเคหาวตุมเขเตภุมาจยันตุเทวาชรทะลุสเมยคคตปนาคาติทันตาสติเกยังมุนิวรวจนังสัทโธเมสุนันตุธัมมัสสวนการโรยัมพันตาธัมมัสสวนการโรยัมพันตาธัมมัสสวนการโรยัมพันตา พุทธังยี่กหงสรนังคชามิธัมมังยี่กหงสรนังคชามิสังฆังยี่กหงสรนังคชามินะโมเตซื่อเตปุยลิเมียงจิงไซยี่กหงไฉซิ่งยี่กหงพอซักซืออีกุงหนึ่งเจปปจังเชโคซือกาอัวแกไลโกเกไลเอกจิตขอวิงวอนนะโมมหาเมตตากรุณาโชคลาภวาสนาบารมีพระพุทธเจ้ายี่กหงโปรดประทานทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนรัตนมณีประทานขุมทรัพย์ล้ำค่าสู่เรือนข้าน้อยและคุณผู้ชมทั้งหลายด้วยเถิด ผีบ้านผีเรือนเจ้าที่เจ้าทางช่วยเปิดทางให้การทำพิธีครั้งนี้ ขอให้มีโชคมีลาภถูกหวยในวันพรุ่งนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีนะครับ <coughs> แล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่วันนี้เราได้ทำบุญทำทานนะฮะ ก็อุทิศให้กับเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนของเราก็ดีนะครับ เนาะเรื่องของโชคลาภมันไม่เข้าใครออกใครนะครับบางคนอยู่ดีๆซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบก็อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยก็ได้นะครับ บางคนซื้อ ร้อยใบนะครับไม่ถูกสักใบก็มีนะฮะฉะนั้นขึ้นอยู่กับบุญเก่าด้วยนะฮะ บางคนไม่อยากจะซื้อแต่ว่ามีคนเอามาให้ก็ก็ถูกนะฮะใช่ไหม เอาละพรุ่งนี้นะครับ โอมจัมปราจาเรนเยนสวะหา โอมจัมปราจาเรนเยนสวะหาโอมจัม ปราจาเรนเยนสวหาโอมชัมปราจาเรนเยนสวหาโอมชัมปราจาเรนเยนสวหาโอมชัมปราจาเรนเยนสวหา สองดอกนี้นะครับผมไม่ได้เสี่ยงไพ่นะครับเจ้าแม่เป็นคนหยิบให้นะฮะก็เชื่อเขานะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเขานะฮะ ก็จะเชื่อเขานะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สองดอกนี้เป็นอย่างไรอ่ะติดตามนะฮะ มาดูวิเคราะห์กันครับพรุ่งนี้ อ่ะเดี๋ยวนะครับสักครู่ พรุ่งนี้เลขไม่เยอะนะครับแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนซื้อได้ไม่ได้นะฮะ ผมกลัวอย่างเดียวนะครับ ในวันพรุ่งนี้กลัวเลขเบิ้ลอย่างเดียวฮะ เดี๋ยวถ้าเบิ้ลมันจะเบิ้ลตัวไหนนะครับค่อยมาว่ากันเนาะถ้าเบิ้ลมันจะเบิ้ลตัวไหนนะฮะ อ่ะเอาเลขเด่นก่อนแล้วกันนะครับ สักครู่ฮะ ตึง ขอเขียนก่อนนะครับ ใครกดแชร์ขอให้ถูกสามตัวตรงๆนะฮะ ชึบ เลขมีอยู่ห้าตัวนะครับ <coughs> ที่เป็นตัวเด่นๆนะฮะ ถ้าเบิ้ลนะผมเขียนไว้ก่อนฟึบ ถ้าเบิ้ลจะมีอยู่สามตัวนะครับแต่มีโอกาสนะฮะที่จะเบิ้ลนะครับ อ่ะลุ้นตัวนี้ไปก่อนนะครับ ปกติต้องออกวันนี้เนาะ ใครกดไลค์ขอให้ถูกครับโอเคต้องชึบมาแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าซื้อตัวไหนได้บ้างนะฮะ <coughs> อู้ห้าหกอะไรไม่รู้นะฮะอู้ห้าขึ้นหมดเลยเหรอฮะเนี่ย มีโอกาสที่จะ เบิ้ลนะครับในงวดนี้ แต่ว่าผมหนีเลขเบิ้ลทุกทีเลย คุณโอศูนย์ศูนย์ไม่น่าออกนะครับ <laughs> ขมลทิพย์ฮะ ถ้าถ้าออกศูนย์ศูนย์น่าจะเป็นสามตัวท้ายนะฮะ เอออ่าคุณศิริภาคนะครับคุณสุภพรนะฮะ คุณมนจันทร์ครับ เอาละ เอาเลยนะฮะ วิเคราะห์ทำไมวันนี้เราโปรยไว้ช้าหรือเปล่าไม่รู้นะฮะโปรยแค่สิบนาทีเองนะครับบางท่านไม่รู้นะฮะก็ไปดูย้อนหลังแล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นทาง Facebook นะฮะก็ไปดูย้อนหลังเนาะสำหรับใครที่ไม่ทันนะครับ เอาละฮะ รัฐบาลงวดนี้นะครับ เด่น จริงๆ คือเลข เลขอะไรครับ เด่นจริงๆนะฮะ เสียวพี่น้องยังเลยเอามา อันอูห้าหกมาแล้วอูแต่นี้ห้าชัดชัดเนาะ ชัดมากนะฮะอันนี้ อันนี้ห้าหก อีกตัวหนึ่งครับหกอะไรไม่รู้ เจ้าแม่บอกอะไรนะฮะแปดศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ อ่ะ มาวิเคราะห์กันก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูทูปกันนะฮะ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ตัวที่หนึ่งแปดสองฮะตัวที่สองแปดสี่ครับตัวที่สามแปดเจ็ดฮะ ตัว ต่อมานะครับเอาไม่ชัด ตึงซูมอ่ะนี่ไงฮะ มันใกล้ไปนะฮะเดี๋ยวสักครู่ ตึ๊บ มองเห็นไหมฮะอ่านี่นะฮะไม่ชัดครับสักครู่ นี่นะฮะ มันไกลมันใกล้ไปเนาะเดี๋ยวนะฮะอันนี้นะครับ สองสามสองเจ็ดแล้วก็เบิ้ลจะเป็นตัวนี้ครับสองสองสี่สี่แปดแปดฮะ แคปไว้นะครับ อันนี้จากการวิเคราะห์เฉพาะเลขเด่นนะครับแปดสองแปดสี่แปดเจ็ดสองสามสองเจ็ดสองสองสี่สี่แปดแปดฮะทันไหมครับ อีกรอบหนึ่งฮะอ่าช้าๆเขาเลื่อนขึ้นมาฟุบ อ่าโอ้ไม่ชัดฮะ เอออ่าชัดแล้ว นี่นะครับเอาแคปไว้ฮะแคปไว้ฮะ หนึ่งสองสามเรียบร้อยทุกคนนะฮะเอาละ เรียบร้อยนะครับ เรามาลุ้นตรงนี้ต่อครับ อืมเอาละ ชัดๆนะฮะ นี่ฮะ ชัดๆเนาะอ่าโอเคนะฮะ ห้าอะไรไม่รู้นะสี่หรือเปล่าไม่รู้ สามตัวนะครับหกห้าหกไหม คิดว่า หัวมันน่าจะเป็นห้านะครับ หกห้าเอ้ยไม่ใช่ห้าหกห้าเนาะ ห้าใช่ไหมเนี่ย ห้าหกห้า อันนี้ห้าอะไรไม่รู้ครับห้าศูนย์ห้าแปดห้าไม่รู้ รอดูฮะ อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันไปนะครับก็ เป็นแนวทางนะในการเสี่ยงโชคน่าจะไปหาซื้อกันได้อยู่นะครับสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ก็มีหลายช่องทางนะฮะเดินไปหน้าเซเว่นหน้าธนาคารตลาดอย่างนี้นะฮะ เออจริงๆเราน่าจะเอาเคล็ดลับมาบอกเนาะว่าคนที่เกิดวันนู้นวันนี้ควรจะไปซื้อลอตเตอรี่ที่ไหนอะไรยังไงเนาะ เออมันจะได้โชคดีนะฮะอ่ะเดี๋ยวครั้งต่อไปดีกว่านะครับจะได้ทำการบ้านมาว่า คนเกิดวันนี้ไปซื้อที่ไหนจะได้เตรียมการถูกใช่ไหมครับไปซื้อตลาดไปซื้อหลังวัดไปซื้อสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญนู่นนี่นั่นดีไหมฮะ เนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ไม่ได้เตรียมการบ้านมานะฮะฉะนั้นก็ เอาไว้ก่อน ห้าหกโอ้ยเดี๋ยวนะครับ คือย้ำมากเลยนะฮะว่า อันนี้ห้าหกอันนี้ก็ห้าหกฮะ เอาละ ซื้อได้ไหม โอ้ไม่ซื้อก็ต้องซื้อแล้วนะครับ เนาะ คือคือ สมมุตินะครับว่าอากงให้จริงๆนะฮะคือ บอกว่าห้าอันนี้นะนะฮะอุ้ย <laughs> โดนไฟ ดูจากกล้องไม่ได้ดูจากของจริงนะฮะจิ้มโดนไฟแล้วเมื่อกี้ สมมุตินะฮะว่าห้าหกตัวนี้นะครับแล้วอันนี้ย้ำบอกว่าห้าหก สมมุติว่ามันออก ห้าหกห้าอย่างนี้นะฮะ โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยนะฮะ เอาละครับคิดว่าน่าจะ ชัดๆนะฮะ สำหรับงวดนี้นะครับ โอ้ชัดมากนะ ใครไม่ชัดบ้างฮะเนี่ย แต่ถูกไม่ถูกไม่รู้ครับแต่ว่าชัด อย่าลืมนะครับหกห้าเท่ากับเก้าห้านะฮะ หกห้าเท่ากับเก้าห้านะครับใครที่ได้เข้าไปดูคลิปนะฮะ นั่นแหละครับคุณท่องไว้คุณจะถูกหวยฮะ อย่าลืมนะเข้าไปดูคลิปนะฮะ ฮะครึ่งเหรอฮะ สลากกินแบ่งรัฐบาลสิครับ นะห้าหกหกห้า สวยนะพี่น้องแบบนี้ฮะ ชนกับใครไหมเนี่ย มีไหมมีมีชนไม่ชนเนาะ ชนกับเจ้าดังอะไรใครยังไงไหมครับเนี่ยโทษทีถามก่อน ไม่น่านะครับผมว่านะ นอกจากจะเป็น อะไรนะฮะ เลขพศ ที่ยังไม่ออกนะฮะ มีโอกาสที่จะโดน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเฮ้ย ห้าหกห้า แต่ว่าตัวที่วิเคราะห์คือตัวนี้นะครับ นี่นะฮะอย่าลืมนะ แปด สอง แปด สี่ แปด เจ็ด สอง สาม สอง เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ แปด แปด เอาเหรอฮะให้ห้าเหรอครับอืม คุณจตุรพร อันนี้ชนไหมไม่ชนเนาะคิดว่านะฮะ ก็ไม่แน่เหมือนกันอ่ะลองไปดูแล้วกันนะครับ ก็ หวังว่า งวดนี้ ต้องปังแล้วล่ะนะฮะ งวดก่อนผมขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อ้าวชนเลยฮะ งวดงวดก่อนผมขออภัยด้วยแล้วกันนะครับคือ อ่าเดี๋ยวจะไม่เชื่อผมอีก เชื่อไหมเนี่ย คือตอนที่ไลฟ์ไปเนี่ยนะครับมันมันไม่มีเลขนี้หรอกครับ อ่าแปดศูนย์นะฮะ แล้วก็ผมไลฟ์เสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ไปนอนแล้วก็ฝันนะฮะ อันนี้หวยออกพูด อย่าด่ากันนะครับอันนี้เป็นความจริงนะฮะแล้วเราก็ถูกด้วย คือ ในฝันเนี่ยเขาบอกว่า อ่าในในโอเคเนาะรู้แล้วนะฮะ อ่าเขาบอกว่า เลขที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สองหนึ่งแปดมันไม่ถูกหรอก มันจะออกสองศูนย์แปดนะฮะ แต่มาออกสามศูนย์แปดนะฮะเสียดายจังเลยเนาะ ก็ <laughs> ก็นั่นแหละครับถ้าตรงๆนะฮะแล้วก็ ตอนแรกนะฮะคือศูนย์แปดมันก็เท่ากับสามสิบอยู่แล้วนะครับโอ้โห ถ้าใครแปลงนะฮะเรียบร้อยเลย คุณวรนันท์ถูกไหม หวังว่าน่าจะ ได้นะครับอย่าลืมนะฮะเข้าไปดูชมคลิปนะครับว่าซื้อหวยแบบไหนมันจะถูกนะฮะ เอาละครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ที่ติดตามโอ้โหดูกันเยอะเหลือเกินนะครับ สามพัน กว่าคนนะฮะอะไรนะฮะแล้วงวดนี้ ยังไม่ฝันนะฮะคืนนี้แหละวันพระด้วยนะครับ งวดจะเลขศูนย์แปดเนาะ โอ้ ยังไม่ฝันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าฝันเราต้องบอกไว้เนี่ยบอกเนาะในใน Facebook ก็ได้นะครับ คือเขาจะชอบมาตอน <laughs> แต่เขาไม่บอกตรงๆเนาะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ แม่ถ้าบอกตรงๆเลยนะครับเรียบร้อยเลยนะ ก็เดี๋ยวรอดูครับ เอาบอกนะฮะมันจะเคลื่อนสิเขาบอก <laughs> บอกว่ามันจะเคลื่อนนะ <laughs> เอาเอาบอกก็บอกครับถ้าฝันนะฮะถ้าไม่ฝันก็จบนะฮะ นะจริงๆถ้านอนเยอะๆมันก็จะฝันเยอะนะฮะ ฉะนั้นเราจะนอนเยอะ เนาะ <laughs> ตามนั้นนะครับอ้าวขอบคุณนะครับ ก็ที่เข้ามารับชมนะแล้วก็ติดตามนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในงวดหน้านะครับงวดหน้าก็คืองวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับโอ้เผลอแป๊บๆนะฮะไปแล้วนะครับสามเดือนแล้วฮะแปดมีเอ้ยหนึ่งมีนาคมนะฮะจะเจอกันวันไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับขอให้โชคดีฮะขอบารมีอากงประทานพร ถูกตรงๆใครที่รับชมวันนี้นะฮะขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านครับโชคดีนะฮะสวัสดีครับ